อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ รายการแวะมาเล่านะครับ อยู่กันตอนที่ 8 แล้วนะครับผมก็ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมครับบุคลิกภาพของท่านนบีนะครับผมแปลโดยท่านอาจารย์มุริด ทิมเสนนะครับ ก็หัวข้อในวันนี้นะครับเราจะพูดในเรื่องของรองเท้าหุ้มส้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ท่านบุรอยดะห์นะครับ เล่าว่าแท้จริงกษัตริย์อันนายาชีนะครับมอบรองเท้าหุ้มส้นนะครับ รองเท้าคุฟนะครับหนึ่งคู่สีดำนะครับไม่มีสีอื่นปนไม่มีลวดลายใดๆเจือปนและไร้ขนให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ เป็นของฮะดียะห์นะครับของขวัญซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยสวมรองเท้าคู่นั้นภายหลังนะครับท่านนบีมุฮัมมัดก็อาบน้ำละหมาดโดยที่ท่านนบีเนี่ยเช็ดบนรองเท้าหุ้มส้นคู่นั้นนะครับ เนื้อหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในตรงนี้ก็คือกษัตริย์นายาชีนะครับเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้น ฮาบาชะห์นะครับ ประเทศเอธิโอเปียในปัจจุบันนะฮะ ชื่อจริงของพระองค์คืออัสฮามะห์นะครับ พระองค์สวรรคตในสภาพที่เป็น muslim ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ได้ละหมาดนะครับกออิบให้แก่พระองค์หลังทราบข่าวสวรรคตของพระองค์ ต่อมาครับรองเท้าคุฟเนี่ยครับที่พูดถึงในฮะดีษตัวเนี้ยเป็นรองเท้าซึ่งทำมาจากหนังสัตว์ลักษณะบางหุ้มส้นเหนือตะตุ่มโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้สวมในฤดูหนาวเพื่อป้องกันเท้าแตก ชาวอาหรับนิยมใช้คุฟระหว่างเดินทางในฤดูหนาวซึ่งจะมีรองเท้าด้านนอกสวมอีกชั้นหนึ่ง ที่สำคัญขณะอาบน้ำละหมาดเนี่ยผู้ที่สวมรองเท้าคุฟสามารถลูบบนรองเท้าคุฟแทนการล้างเท้าได้เลยนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยไปดูในเรื่องของการ ลูบบนรองเท้าได้นะครับในวิชาฟิกนะครับ หะดีษต่อมานะครับท่าน อัลมุกีเราะห์นะครับ เล่าว่านะครับท่านดียะห์อัลกัลบีนะครับมอบรองเท้าหุ้มส้นหนึ่งคู่ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นของฮะดียะห์นะครับ แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็สวมใส่รองเท้าคู่นั้นในทันที ท่านอิสราเอลเล่าว่าเขาได้ยินจากท่านยาบิรซึ่งท่านยาบิรได้ยิน มาจากท่านอามิรเล่าเสริมว่าท่าน ดียะห์มอบทั้งรองเท้าหุ้มส้นและเสื้อคลุมยุบบะห์ให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านรอซูลก็สวมใส่รองเท้าหุ้มส้นจนกระทั่งขาดชำรุดโดยท่านนบีไม่รู้เลยว่ารองเท้าหุ้มส้นนั้นทำมาจากหนังสัตว์ซึ่งถูกเชื่อตามหลักการศาสนาหรือไม่อย่างไรนะครับ ประเด็นนี้ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงออกถึงการให้เกียรติหรือการให้ความเคารพต่อผู้ที่ให้ของฮะดียะห์นะครับ ซึ่งผู้มอบของฮะดียะห์จะเป็น muslim หรือไม่ใช่ muslim ก็ตามถ้าว่าผู้รับของฮะดียะห์จะต้องแสดงน้ำใจด้วยการตอบสนองต่อของฮะดียะห์นั้นในทันทีนะครับ ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงการให้เกียรติและสร้างความปิติแด่ผู้ที่ให้ของฮะดียะห์นั้นนั่นเองนะครับวัลลอฮุอัลลัมนะครับ หะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยติรมีซีหะดีษที่ 2820 รายละเอียดด้านในนะครับ ก็คือการสวมใส่ทั้งรองเท้าหุ้มส้นและเสื้อคลุมเนี่ยจนกระทั่งขาดเนี่ยนะครับ ข้างต้นบ่งชี้ให้รู้ว่าการสวมใส่รองเท้าหนังเนี่ย อนุญาตไม่ต้องสอบถามก่อนว่าสัตว์ที่นำมา หนังของมันมาทำรองเท้าถูกเชือดตามบัญญัติ islam หรือไม่ด้วยเพราะหนังสัตว์ที่ถูกฟอกมาแล้วนั้นถือว่าสะอาด ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับวจนะไว้ว่าคราใดหนังสัตว์ถูกฟอกนั้นถือว่าสะอาดแล้ว หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดย muslim หะดีษที่366แล้วก็เป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยติรมิซีหะดีษที่1769ครับ ก็นี่ก็คือ เรื่องเล่านะครับสำหรับในเรื่องของรองเท้าหุ้มส้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนุกนะครับในการฟังเรื่องราวของท่านนบีนะครับผมก็ฝากไว้ครับตอนที่8กับรายการแวะมาเล่านะครับผมกับหนังสือที่ชื่อว่าบุคลิกภาพของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ